ครับ
ค่ะก็รายการต่อไปนะคะก็จะเป็นฟ้อนผางนะคะฟ้อนผางนี่เป็นศิลปะการแสดงของ ทางล้านนาทางเหนือนะคะผางนี่ก็หมายความหมายแปลว่าฟ้อนเทียนนั่นแหละค่ะ
อ๋อผางก็คือเทียน
ค่ะ ใช่ค่ะการแสดงชุดนี้นะคะจะมีการใช้เทียนมาฟ้อนซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาวล้านนา
ครับ
ซึ่งเป็นจินตนาการของหญิงสาวชาวเหนือนะคะซึ่งแสดงถึงวัฒนธรรมที่สวยงามทางภาคเหนือของประเทศไทยเราค่ะ
ครับ
Als nächstes kommt eine weitere Thai-Tanzvorstellung, die nennt sich Fon Pan. Das Wort Pan bedeutet Kerze. Das heißt, die Tänzerinnen werden gleich mit Kerzen auf die Bühne kommen und es handelt sich hierbei um einen Tanz ebenfalls aus der Lanna-Region im Norden Thailands, eben auch aus der Zeit der Lanna-Dynastie. Viel Spaß dabei.
เพื่อ
ได้แล้วนะคะ
ไม่เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมและรับฟังตบมือกันหน่อย ใครไม่ตบมือขอให้แอลเคส ก็ขอความกรุณานะครับถ่ายรูปเสร็จก็ช่วยกลับไปนั่งที่หรือว่าชิดด้านขวาหรือด้านซ้ายสักครู่นะครับเพราะว่าด้านหลังไม่สามารถรับชมได้
ก็จบลงไปแล้วนะคะ
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจกันหน่อยครับ
จบลงไปแล้วนะคะฟ้อนผางซึ่งแสดงโดย